สวัสดีครับ ผมเด็กชายสลานหมีสมุทรครับ คือวันนี้เรามานั่งเรือไปเกาะเกร็ดนะฮะเกาะแอฟริกาเกาะเกร็ด
แอฟริกาครับ ไปปากเกร็ดใช่ป่ะปากเกร็ด
ปากเกร็ดปากเกร็ด
ไม่ใช่ปากเกร็ด
เอาอะไร
เก่งจะตาย
ปากเกร็ดเป็ดกาก <laughs> ไปเราไปปากเกร็ดกัน โอ้เสร็จแล้ว มีจะบอกไหม รายการเราเหมาะกับคนดูตั้งแต่อายุเท่าไหร่ขึ้นไป โอ้แล้วว่าเกิดมาก็ดูได้เลย โอ้ยตอนนี้เราถึงวัดแล้วครับวัดอะไรวัดเฉลิมพระเกียรตินะ
มันคืออะไรครับ
อ้าวแล้วทำไมอยู่แค่นั้นน่ะ โอ้ยมันขึ้นไปทำอะไรบนนู้นนะฮะ โอ้ยนี่มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ของแท้เลยไก่งวงเนี่ย
เฮ้ยลูกแมวน่ารัก
โอ้ยไก่งวง
โอ้
โอ้ไหนอีกโชว์อีกโชว์
โอ้ my goodness
โชว์หน่อยโชว์หน่อย หายแล้วอ้าวเหยียบขี้ เหยียบขี้นะขี้ ขี้ เป็นห้องน้ำที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
บ้านไม่มี เลยไม่เคยเจอ
มันมีที่เดียวไง
บ้านกูก็มีดิสองที่ดิสองที่สองที่
ไม่ได้มีที่เดียว
สองที่
ยา
อันนี้มัน
แล้ววันนี้ESTUให้ขนมปังขอบคุณผู้ให้ใจดีจากฟูฮะ
มาแล้วจากผมนะครับ
จาก EQ ด้วยครับ
เดี๋ยวกูไปซื้อมาเพิ่ม
เยอะแยะ
เฮ้ยแข่งกันร่อนเปล่า
เอ้ยแข่งกันล่อนเปล่า
มา
โอ้โห
ทำไมไปนู่น
โอ้ยมันไปนู่นเลยว่ะ ดูเรานะครับESTUต้องไกล ไกลพอได้
ESTU อีกครับ
โออีกโอ EQ ESTU ครับอันนี้คนละอีก
รอนเก่งไง
เอ้ยแป๊บนึง
เที่ยวจะสู้เหรอ
กูรอนไกลกว่ามึง
มา
เอาให้อาหารป้าโอ้ย
มา ไอ้เฟืองไปก่อนเลย
ไปเฟื่อง โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเฟืองโคตรไกลอ่ะ
โอ้ยยังโคตรไกล
ไม่ถึงว่ะลมพัด แป๊บนึงไอ้เฟืองมันโกง
โอ้เฟื่องไกลมากครับปลาตรงนู้น อีกยังไม่ไกลโอ้เอา
เฮ้ยเลโก้
แป๊บนึงถ่ายESTU
เชี่ย
ถ่ายESTUทำบุญอยู่
เอามา
โอ้โห โอ้ให้หมดเลย ให้หมดเลยเอามาแผ่นหนึ่งยา อุ้ย โอ้ไม่ไกลเลย
ไกลใช้ได้แล้วอ่ะ
โอ้ของอีกไกลว่ะ
ไปซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวไปซื้อนี่มันเลย100 บาท หนึ่งถังแล้วเทพร้อมกัน
โอ้อีคิว ESTU ครับคนที่สองเรามีสองอีกนะฮะอันนี้อีคิวยะ อีคิว
แล้วนึงมันไม่สวยนี่สวยมันต้องอย่างนี้ดูฮะ3 2 1
ดูนะครับ อ้าวไปเก็บ ไปเก็บ บ้า อ้าวนกกินแทน เฮ้ยนกกินแทนว่ะ ว้ายลงแล้วโอ้โหลงพอดีโอ้ยนกกินครับเมื่อกี้อีกปลาว่าวแต่นกกิน ดูนะครับเราจะถ่ายภาพสวยๆให้ดู ยา ตอนนี้คือโปรเจกต์ทำบุญ10 บาทโดยจะให้อีกเป็นคนไปทำนะครับ ตืดตืดตืด เอาไม่เข้าอีก ตืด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  เตรียมพร้อมยอด ตืด
ให้กับพี่เอิร์ธอะไรนะ ถ่ายวิดีโอนะ ขอกับพี่เอิร์ธแล้วกันนะ
เสียงมันเฟี้ยวมากเลย
คนเนาะ
อ๋อเหรอ <laughs> เดี๋ยวแบ่งให้น้องมาถังพอจะเอานี้
อุ๊ย
อู้ได้เยอะมากเลยครับ
เยอะเนี่ย เขาจะไปแล้วไม่ต้องเลย
ให้น้องเร็ว
เทรวดเดียวไปเลย
เออรวดเดียวเลยอีกเร็วแล้วนายได้รับมอบหมายอีกศัตรูให้เอาไปทำบุญ รวดเดียวสาดเดี๋ยวสวยไปตั้งกล้องก่อน อีกสาดไปด้านไหน อีกยืนตรงนู้นเลยยืนบนนู้นบนนู้นตรงนู้นเลย เออเปียกไม่เป็นไร3 2 1
I believe I can fly.
ไปอย่างนั้นอะ
อะไรไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอให้น้องกับน้องสาดเดี๋ยวน้องสาดโชว์ ลง
เทแล้วไม่เทแล้วไม่เทแล้วไม่
เทอย่างนี้เลยเทเลยเทเลย
เร็วเร็วเอไม่ต้องลงไปนะ เทไปเร็ว เทเลยใครมีน้องไว้ดิจับน้องไว้
เออเดี๋ยวน้องตก ยา
เทไปแล้วไป
เสร็จแล้ว
เอาอย่า
บายครับESTUทำบุญ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ ใน วังวนที่ไม่รู้ จะออกยังไงดี เราถ่ายรูปกันอยู่นะฮะแต่ที่เราอึ้งข้างหลังเราอะ โอ้โห โคตรเยอะ